พาชมวิวพัทยา นู่น พัทยาเหนือ ลิบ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 อยู่นะพัทยาเหนือ ตรงที่ยืนอยู่นี่พัทยากลาง หาดพัทยากลาง ที่เห็นอยู่นู่นนะลิบๆเนี่ยเกาะล้าน ที่เห็นเป็นเขา มุมนี้พัทยาใต้นะครับ พัทยาใต้ ตรงนู้นบนเขาพระตำหนักนะฮะแหลมมาดีไฮ นะฮะ เขียนว่าพัทยาซิตี้ กล้องก็ กล้องมือถือ ไม่ค่อยชัด ดูเขาเล่นล่มบินกันนะฮะ ล่มเรือลากนะฮะอยู่กลางทะเลนั่นเนี่ย วิวสวยๆเมืองพัทยาแต่กล้องไม่ชัด เนี่ยมีเล่น สกูตตงสกูตเตอร์ด้วยเห็นปะสกูตเตอร์แล่นอยู่เนี่ย ติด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 นะฮะกีฬาทางน้ำ นี่ล่ม ล่มเรือลาก สีเป็นอะไรก่อน หาดพัทยาใต้ เดี๋ยวนี้ก็ทำหาดใหม่นะถมหาดใหม่หาดกว้าง โอ้ยไกลโน้นก็เป็นซุ้ม ไม่ใช่ซุ้มมันก็เรียกเตียง เนี่ยมุมด้านเนี้ย พัทยาเหนือ พัทยาเหนือเด้อพี่น้องเด้อ โอ้นี่บานาน่าโบ๊ท เห็นบ่เรือลาก บานาน่าโบ๊ท เนี่ย ไปละไปละ เดี๋ยวมันลากไปแล้วมันจะเลี้ยวกลับกระทันหันนะ ให้ลูกเรือล่วงลง วันนี้คนเยอะเหมือนกัน เด้อฝั่งลาวมาเที่ยว พวกที่อยู่ฝั่งลาวเด้อฝั่งซ้าย เก็บภาพให้เบิ่ง ชายหาดทะเลพัทยาเหนือพัทยาใต้พัทยากลาง มีซุ้ม ไม่ซุ้มก็เรียก เตียงผ้าใบ โอ้ล่มบินอยู่กลางทะเลนะฮะ เรือลาก รอบนึงไปกลับนะฮะไปกลับ ก็แพงอยู่เหมือนกัน ราคาก็พอประมาณ ช่วงนี้สี่โมงเย็นละ เนี่ยพระอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังจะตก สี่โมงห้าโมง เดี๋ยวให้ดูเลยนะนี่นี่นี่บานาน่าโบ๊ท ดูเขาลากแล้วก็จะกลับกระทันหันนะฮะ ทำให้ร่วง ลูกเรือร่วง เดี๋ยวเขาจะ โค้งหักศอก โอ้ดูตามไปเด้อดูตามไป โอ้เรือบังละเรือลำนั้นบังละ โอ้ลากไปไกลเว้ย นี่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 มากลับมาดูนี่ บานาน่าโบ๊ท ไปกลับก็ตกประมาณราคาจักบาทนี่ ไม่ได้นั่งนานแล้วมาอยู่พัทยา โอ้วิ่งเร็วเว้ย ภาพวิวมาฝากนะ วิวเมืองพัทยา พัทยาใต้ พัทยากลาง พัทยาเหนือ ข้ามเขาไปนู้นก็พัทยาปาร์ค หาดทรายก็ถมฮะ กว้างมากแต่ก่อนนี่ ติดต้นมะพร้าวอยู่ พอดีก็ดูดทรายขึ้นมา จากทะเลมาถม ซูมให้ดูเรือลากล่มนู้นอยู่ไกลเห็นไหมฮะ เห็นอยู่ไกลลิบๆนะ เรือจอดเต็มวันนี้ บรรยากาศชิลๆริมหาดพัทยาใต้พัทยาเหนือ ฝั่งอเมริกาดูอยู่นะฮะถ้าคิดถึงบ้านนี่เด้อ เบิ่งเอาเด้อ ถ่ายวิวไปฝาก พี่น้องฝั่งลาวเฮานำ วิวพัทยาเหนือ เนี่ยยืนอยู่เนี่ยพัทยากลาง นู่นพัทยาใต้นะครับแหลมบาลีไฮนะพัทยาซิตี้ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาถ่ายเบิ่งใหม่เด้อ จบไปเท่านี้ก่อน